การตั้งค่า ในส่วนของข้อมูลหลัก พนักงานสามารถเข้าถึงโดยกดจากแถบด้านข้างหรือทางเมนูหลัก ในหน้าหลักของพนักงานแสดงส่วนการค้นหาแบบปกติและแบบละเอียด โดยสามารถทำการค้นหาได้จาก รหัสพนักงาน เลขประจำตัวประชาชน ชื่อพนักงาน โทรศัพท์ หรืออีเมล ในส่วนด้านล่างแสดงรายชื่อของพนักงานทั้งหมด ซึ่งในที่นี้จะแสดงอยู่ ยี่สิบเอ็ด รายการ แสดงตัวอย่างการค้นหา ชื่อพนักงาน จากนั้นทำการกดค้นหา แสดงผลการค้นหา ซึ่งหากผู้ใช้ต้องการแก้ไขรายชื่อพนักงานนี้ ทำการกดที่รูปแก้ไข ผู้ใช้สามารถแก้ไขข้อมูลพื้นฐาน สามารถแก้ไขที่อยู่ สามารถแก้ไขบทบาทหน้าที่ในการเพิ่มลบบทบาทหน้าที่ และสิทธิ์ในการเข้าใช้ระบบของพนักงานคนนี้ จากนั้นทำการบันทึก กลับไปยังหน้าหลัก หากผู้ใช้ต้องการสร้างพนักงานเพิ่ม ทำโดยสร้างพนักงาน และกรอกข้อมูลพื้นฐานอันได้แก่ รหัสพนักงาน เลขประจำตัวประชาชน เลขประจำตัวผู้เสียภาษี คำนำหน้า สกุล เบอร์โทรศัพท์ อีเมล และกรอกที่อยู่ จากนั้นทำการกำหนดบทบาทหน้าที่ให้กับพนักงาน ซึ่งในที่นี้เลือกบทบาทหน้าที่เป็นพนักงานฝ่ายผลิต อีกทั้งยังสามารถทำการ ยอมรับ ไม่ยอมรับ อนุมัติ ยกเลิก และตรวจสอบได้ ในส่วนของผู้เข้าใช้ระบบทำการเช็คถูก ที่หน้าช่องต้องการสร้างผู้ใช้เข้าระบบ จากนั้นทำการเลือกสิทธิการเข้าใช้ และสร้างชื่อผู้เข้าใช้ กำหนดรหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน จากนั้นทำการกดบันทึก